นายพลดูเลย สวัสดีครับ คลิปนี้เข้ามาในกรุงเทพบ้างนะครับ เป็นคลิปที่ 2 ก็คือ โครงการรถไฟใต้ดิน สายสีม่วงนะครับ ว่าถึงไหนแล้วนะครับ อัปเดตล่าสุด รถไฟสายสีม่วง เผยภาพ TBM 2 เจาะทะลุสถานีหอสมุดแห่งชาติแล้ว ทะลุหอสมุดแห่งชาติแล้วนะครับผม เมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม 2568 ที่ผ่านมา โครงการรถไฟสายสีม่วง ช่วงเตาปูนราชบูรณะ ได้เปิดเผยความคืบหน้า งานก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูนราชบูรณะ วงแหวนกาญจนาภิเษกเดือนมิถุนายน 2568 ความก้าวหน้างานโยธา 57.36% มีปริมาณการใช้ปูนซีเมนต์ไฮดรอลิกในการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ณ สิ้นเดือนมิถุนายน 2568 ไปแล้วกว่า 290,730.46 ตัน หรือ 51.92% เทียบเท่าปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่ลด 15,117.984 ตันคาร์บอนไดออกไซด์ เทียบเท่าการปลูกต้นไม้ได้ 1,591,366 ต้น ทั้งนี้โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง มีระยะทางรวมทั้งสิ้น 23.63 กิโลเมตร เป็นโครงการที่วิ่งใต้ดิน 14.29 กิโลเมตร 10 สถานี และโครงการสร้างทางวิ่งยกระดับ 9.34 กิโลเมตร 7 สถานี ล่าสุด TBM 2 ได้เจาะทะลุสถานีหอสมุดแห่งชาติแล้ว เมื่อช่วงเที่ยงวันที่ 11 กรกฎาคม 2568 ที่ผ่านมานะครับ โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบูรณะ วงแหวนกาญจนาภิเษกสัญญาที่ 1 ช่วงเตาปูนหอสมุดแห่งชาติ ที่มีกิจการร่วมค้า CKSTPL เป็นผู้รับจ้าง ออกแบบและก่อสร้างอุโมงค์ทางวิ่งและสถานีใต้ดิน ได้ดำเนินการขุดเจาะอุโมงค์ที่ฝั่งบริเวณถนนทหาร เพื่อไปยังสถานีหอสมุดแห่งชาติ ขอบคุณทุกการรับชม แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ